ครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
มึงเอาอ่ะ โซลาร์เซลล์เขาหว่าเขาคือทาง
คนอีกเนาะนี่เนาะ
นี่นะครับ
ไงดีวะเนาะ ทั้งวันน้ำเปล่าเนาะ
กับผู้บ่าวไทบ้านครับผมกับเมนูบ้านๆมื้อนี้ครับ
มึงหมายจังเงิน เงินเอารวยเหรียญถังเขา
ทีมเลยว่ะ
เบิดทีมเลยว่ะที่เดียว นี่ครับ
มาโซเลกันเฮ้ยประเทศดิ
บ่าวแอบ่าวสงกรานต์ บ่าวห้อยครับผม บ่าวหอยห้อยยางแล้วก็บ่าวภูมิครับผม มื้อนี้เขาสิ
เดี๋ยวทำงานจังหวัดก่อน
โอโอเคจ้า
เพราะว่าสิได้นั่งโต๊ะผู้จัดการคนนี้
ห้องตัวแล้วเออ
อืม นี่ผมมีเมนูตอนแรกครับผมอยู่บ้านบ่าวหอยผมได้ปากน้ำสิมานึ่งเอาครับบัดที่นี่
มึงสร้าง มึงสร้างได้แผ่นได้แผ่น ตั้ง
โอ้จังหมองมัน
นี่ เฮา
ของมึงบ่ต้องใส่ซัมเมอร์หรอกเฮ้ยโยกเอาดีแล้วเฮ้ยอีว่ะ
ซอยก่อนก็ได้ครับมันยังสุกดี มันจังคลาสสิกตินี่มีใบหูดหอมกับใบบักขามผมครับ
กูมีใส่เฮ็ดอยู่ กูไปซื้อมามื้อนี้
ใส่หนึ่ง
ไหนน้ำไก่ก็มีเด้อ
หนึ่งกิโลได้ครับเนี่ย
อันนี้ใส่
นี่นี่ว่ะน้องต่อ
เฮ็ดไอ้พิษว่ะหยุด บอกว่าปลาไหลริหามบ้านกูว่าตัวสำแขนแม่นบ่มึงตัวหนึ่งโลหนึ่งหมดแล้วไป
นี่ครับ ผมสิสินึ่งเอาได้ครับเนี่ย
เกินแล้วโอ้ย
นี่ครับผู้บ่าวไทบ้านของแท้นี่นะครับ
ครับผม
มีแต่
สลองอีกแล้วครับบ่าวสงกรานต์เข้าบ้านมื้อนี้ครับ
คนเยอะ
ครับเขามามันมืดด้วยสิล่ะ
ล็อกคอเลยกูบ่เห็นนี้เลย
จะ
หนีไงเคยหน้าห้องจิแลนหนีก่อน
นี่เลย
บ่
มึงยันเถียงหน้ามึงเหี่ยว
โอ้ยไฟจนดับ
ครับ หนึ่งเอาครับผม
มันย่อมหมดข้าวเลยก็ได้
กับแก้วขมๆมือนี่
อันมืดด้วยหินสัตว์
เฮ้ยนะครับ
เห็นแสงดาวมันยังชาติจังสินะ
ดนๆเทื่อที่ได้ร่วมทีมกันครับผม
อันเห็นแสงดาวมันชาติได้สิ
เจ็บบ่
นี่ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดแจ่วพริกสดขมๆครับผมนี่
หืมแก้วพริกสดขมขม
อืมนี่เดียว
เฮ้ยบุญเนี่ยเว้ยบ่พอได้เลยดิ
โว้พออยู่
ปาด
มุ้ยมันสิพอ
ปวดยางเดาเหรอครับเนี่ย
อืม ต้องกินจังซี่
ว่าสิ
แม่นบ่ล่ะเฮ้ยไม่ได้ขึ้นสายพันธุ์เว้ยเด็กเด้
ต้นบกเกิดหลายหลายต้นเนี่ยของกูหอย
มันสิบ่ตับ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 ไปได้
กูดินมาแตหน้าเสียงต้นบกเกิดหลายต้นเนาะ
เออก็ต้องแวงซะละ นี่ครับ
โอ้เน้นผัก
เน้นผักแก้ว
ใครอยากได้ต้นบกบอกกูเด้อ
เขาเอิ้นแก้วอิหยังก็แต่กี้นะ ที่ที่เขาเคยกินแต่ว่าออกออกซื้อบ่ได้ครับผม
โอ้ยไปเบิ่งต้นบกจังหน่อยดอกเว้ย
นี่ครับแล้ว ยังมาเบิ่งเตากันครับบัดที่นี่ โอ้ยสุกแล้วไปเนาะ นี่ครับเราต้องเร่งไฟเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ครบทีมนะครับ เมนูบ้านๆแต่ว่า อุ้ยใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ครับเริ่ม โอ้ นึ่งเอาครับมื้อนี้ กับแจ่วขมๆแจ่วพริกสดครับผม กี่ผมตำแล้ว ใส่ดีขมๆเลย เปื่อยแล้วบ่ครับเดี๋ยวผมซิมก่อนเด้อ อืม นี่ครับเดี๋ยวเร่งเร่งไฟอีกรอบ ไฟดับเที่ยนี้คือโอเคเลยครับ ใส่เวลาหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีครับผม ถ้าไฟเขา ลุกตลอดก็คือ เปื่อยครับผม แน่นอนอีหลีครับผม โอ้นี่ครับสุดยอดครับมือในทีมงาน อยู่ครบเลย ถามหาบ่าวแอคือบ่าวสงกรานต์อยู่ร่วมกันเบิดครับบ่าวพุ่มด้วย แล้วก็บ่าวห้อยครับผม อืม โอ้ยลูกสาวละอากามาตัวนี้ อุ้ยรายงานตัวตู้เด้อ วอส
ว่าได
อืม นี่ครับครูแฝดบ่าวสงกรานต์นี่
ว้า
เฮ้ย
คือกันอยู่
กูว่าไอ้วันพิมพ์
เบิ่งให้ดีตัวเบิ่งคือกันเด้อ
เห็นตอนแรกกูวันน้องมันเนาะ
แม่นอยู่
<laughs> เออ
ข่อยไปทางอื่นน่ะเขาเอื้อนข่อยว่าเจ้า
เออ
เขาเอื้อนข่อย
เขาบอกเขาว่าแม่นมึงอยู่บ่อันเอาน้ำเงินปอบไปเติมน้ำมันว่าซั่น
อืม อืม
แม่นอยู่บ่วะ
<laughs> ก็บอกเคยคอยคอยคืออยู่แต่หน้าเตี้ย นี่ครับ นี่ครับแจวผม เอาแบบ ขมแป๊ะตายครับผม
มันคือกันปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยกูวันพิมพ์เดียวกัน
อืม
ไปก็ สั่งมาคือกันคือ
อืม อืม
นางคนอันเมีย
ไม่
อันยายอยู่จังไดมันว่ามัน
สุดยอดครับผม
แม่สู้แม่เมียยังเกาะมันว่า แม่ข่อยอยู่กรุงเทพพู้นเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานจังได๋อยู่ดีเพิ่นเฒ่าไปแฮงมันว่าเอ้า บอกเพิ่นหลานเนาะโว้ย
ครับเกี๊ยว สูตรขมๆกับหนึ่ง
ยังเอาห้างเพิงมาขายบ่
ปากน้ำ
บ่แล้ว
สุดเท่านั้นแหละครับมือนี้
ว่าหยิบ
เบิ่งกันใกล้ๆอีนี่ห่อย
ว้า มันคือกันปานนั้นบ่เดี๋ยว
โอ้ยกูวันพิมพ์เดียวกัน
น้องเบาสงกรานต์ได้ครับเนี่ย เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอฟซี
วันไอ้กับน้องกัน
แหมแต่ว่าคนละฝาดิ
อืม
นี่เมนูหยังมื้อนี้คือเฮ็ดแจ่วจะแซ่บเลยอะ
เล็กหน่อย เว้ยเดี๋ยวทากินน้อง
อ่ามึงลงไปหาเราอยู่นั่นล่ะ
อืมเด็กสั่งผมเลยครับเนี่ย
ไปใจไปกินนู่นไง
อืม เดี๋ยวกินซะก่อน
ลูกมีแล้วเราไป
อืม
เนี่ยเราอยู่หั่นหลายเลย
โอ้โห
นี่ครับผม หลังจากยี่สิบนาทีผ่านไปครับผม อุ้ย ได้การแล้วครับครับบึง ความร้อนของ การหนึ่งนะครับ
อ่า
นี่ครับ
ช่วงนี้โควิดเข้าอะฮะ ต้องใส่หน้ากากกิน
จ้าโอ้ยแล้วจะคุณจะกินยังไงทีเนี้ย นี่ครับหนึ่งครับเลยครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อืม กับแก้วของผม
ซ่อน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 เทียบ
เอาไปมกเอาไปมกไปที่นี่ ย่างมันบ่
กี่เท่าก็ได้หนึ่งทุกคนว่ะ
เออนี่ครับ
ซ้ำชุบแป้งทอด
รวม
มีพอสามโลวะนะครับเนี่ย
ไม่หลายก็ได้เพราะว่าที่ปวดแขว
โอ้ยมันมันมันพอกินอยู่เด้ล่ะ
เมาแล้วหมาที่ไหนกินได้
เออ โอ้ยเมาแล้วใครพาเฮ็ดเวียก
ในการได้ไหม
ครับมา
เราให้บ้าวุ่นแน่เนอะ โอ้ยตาย
มื้อเจ้ายังไปเอา
เดี๋ยวครับ
หนึ่งข้าวท้ายผมได้ไปกิน
จะเป็นเอาเข่าทาที่หลังบ่ครับ
ด้วยว่าเป็นหยัง ที่ของเขายังรอ เอาไปเลย
อืมไปเลย
หันมาไปนี่ จะควันอยู่บ่ หันมาไปจะควันอยู่บ่
นี่ที่ไหน ทำทางพอเห็นเลย
หันมาไปจะควันอยู่บ่ นั่น หยามบ่พอดีนี่
ไปแม่ไปแม่
จำเฮ็ดให้มันหยามเนี่ยนั่น
บ่งามหรอก
เอาแม่หันให้มันออกไปจากนี้ได้นี่เอาแม่บ่ต้องคนบ่ต้องลุกนี่
จะเรียกอะไรอยู่อ่ะ
เอาแม่
บ่ต้อง มีความสามารถพิเศษ
เอาแม่ เอาแม่หันเฮ็ดเฮ็ด
กูมีความสามารถพิเศษ
มันจะเอากล้องทอดเฮ้ยอีหลาออกไปแม่
หายดับเลย
อ่ะดูหันมันออกไง
เดี๋ยวแป๊บนึง
บังกันนะไปแม่
ไง
มึงเฝ้าอะไรเด้อมึงมีแต่ขาหัวเลย
มันอากา
มึงเดี๋ยวว่างานตาก่อนเลย
หันให้กูไล่บ่คือหมู่เด้ ไล่เขาอีดีเด้
โอ้สุดยอดครับผม
บ่ใส่ไหม เรื่องใดเหี่ยวมันได้
แก้วของผม
ว่าไม่จะจำประดู
เหลือไก่นี่แหละ
ปั่นสู้ไว้แล้วดูดอก ง่ายก็อีหลีมันอยู่บ้านอยู่แล้วเขาดูใจ เฮ้ยดูนี่
เฮ็ดเบ็ดเปลือกเฮ้
เฮ้ย ซุ่มอยู่เห็นมันเห็นหยังแต่ เขาก็ใส่คือกันซุ่มอยู่แค่นั้น
เราต้องการ เราจะออกเป็นหน้าครับผม
บ่เฮ็ดเด้
ได้ดึงไปก่อน
เดี๋ยวไอ้ของพญาราตีลงไป
ดึงก้อนที่ทุ่มครับผมคือสมมติมีดานออกนะฟัง
นี่ก็เหาะเลย ไปฮอดพญาแผน
นี่ครับไปได้แล้วครับ
ขี่รถไปตั้งทางไปมั่วเอาไปเฮ็ดหยัง
ตามสบาย ชีวิตด้านลาครับ
เอาไปหนุนแพขึ้น
ต้มแจงเดียนที่ไปน้ำเลย
เอาหยับแพลงมือนี่
บ่ได้คิดแพงหรอกครับ
เตี้ยแผนน่ะ
ลัมโบกินี่ครับผม
เอาถังเขียวไอ้ถังน้ำมันลงไป
สองที่นั่งเท่านั้น
ก็หลายอยู่ทั้งหลัง
พูดน่ะ เอาแพลงไปห้องแล้วแต่ละคนน่ะ
เขาเจ้าคือวานเดียวคือไม่ไพอยู่มีผู้เดียวอยู่
ก็เริ่ม นี่ ไม่มีใครเลย
เอาที่ล่ะ
เอามาส่งกับเจ้าตัว
ไปเบิ่งเอาห่วย
มึงก็ต้องออกมาส่งมาเจ้าตัว
ม่วนไปอย่างดีเลยเรียบร้อยเบิด
เออมึงก็เอามาส่งกับเจ้า
อืม
มีคนอยากได้เบิดเตี้ยแผนนี่อยากได้เอง
มาเฮ็ดหยอก
โอ้
อยากได้อยู่
ยบอกมัน
อย่าบอกมาส่งแน่
เรื่องไม่ไผ่
เมื่อนี่ขี่รถกลับบ้านเข้าไป
ไหนเขา มัดไปอย่างดีพุ่นเด้ก่อให้แต่กูได้ก่อน้องได้บ่งเนาะ
เรา ไอ้ขยับแพ้เขาเจ้านะขยับสะดุ้งลงไปมัน
หืม
เอาอีหลี
ต้องลงไปห้องนะ
ดีดีก็เขาจิขุดทิม
ห้องน้ำมันนี่
ที่แรกกันว่าจะเขาอยากมาลงแพนี่ล่ะเพิ่นว่าน่ะ
แต่แพ้หน่อยก็ยังลงเนาะ
อืมอืมก็เลยเฮ็ดไว้เป็นม้วนม้วนไว้เองเฟียงหยังนี่
เดี๋ยวนี้แหละก็จะต้องการ
หั่นล่ะ
เพราะว่า
เยี่ยมตื้มนี่บ่เฮ้ย
อีนี้ให้ปลายมันนั่น ห้วยคันเอาสิบล้อมันไม่อยู่ขนมาเบิดได้
บ่
เอ้า
มันหลายเนาะ
ไปเฮ็ดแต่แค่นี้มันอยู่ได้ป่ะ
อาญะอาญะขึ้นว่าแล้ว
ก็ลากใส่ๆอีกงมาตัว เจละก่อนตัว เอา
เนาะ
ได้หลายก่อนมันก็ได้หลายบาทนี้ไปหลายเดียว
เอารถอีแตนไปใส่เอา
อะล่ะผู้ใดสิเอานะครับ
โต แฮที่ยุ่มตัวอยู่บ่
มันบ่เอิดมันก็ไปติดต่อเอาน้ำแพ้เนี่ยแกยังบอกกันอยู่
ย่ำขึ้น
ให้แล้วเบิ่งเอา
มันนี่
ใครก็สิปล่อยมันถิ่มจน
เฮ้ย
บ้านได้
ใบมันโลนเบิดแล้วเนาะมีแต่งามันกากสากอยู่บ่ที่นี่คันบ่บีบเขาอีก
ปลาเขา กับปลาเกด
ให้กูเบิ่งก็ได้
ไปเบิ่งเอาที่ล่ะ
ห้ามเหาะเอ้ยไปบาดจะเหาะเอ้ย
แต่ว่าถือกระไปแบบคนละกลับ
บ่มันเป็นหาด
โอ้ยมันก็บ่เหลือหยังแล้วยังว่าเขาสิท้ามันจูด
มันก็เป็นเงาะเงาะแล้วเดี๋ยว
หาดพญายลาตีน่ะมีไผกล้าใกล้ดอกจังหั่นน่ะ
เอาอยู่นี่ว่าเป็นของเจ้าของอยู่นี่
อ๋อของกู
ของเขาครับ
บ่
ของบ่นายล่ะ
อยู่หั่นมีของกูบ่เด่น แปะ
มันบอกมาส่งเขาก็บอก
มึงก็ออกมึงก็เอาไว้กูคือเก่าเด้อเนาะว่า
มันอยู่ไกล เอารถไปลากก็ได้
กูได้แต่ปลาหลาดกับปลาหมูกูพอแล้วเนาะ
อีแตนโตได้ตัว
เจ้ตัวสองตัวก็โอเคอยู่
บัวแล้วล่ะ มันมีเวลา
แต่ว่ายามคืน
หลายงาน
ยามมื้อเช้านี่เฮ้ย
มึงเบิ่งกันรถก็เหล็กกูยังให้ลงจากรถ
มันขึ้นน้ำหาดว่ะ ป่า มันสิเป็นจอมเนาะ
โลกายังสามสองมือสามมือยังให้ลงจากรถอยู่ก็เหล็ก
มันสิเป็นจอมปลวก มัน
โลกาเลยบ่
ก็ให้ผม
โลกา
โอ้
ยังให้ลงจากรถอยู่ก็เหล็ก
แต่ว่าหอยสลีอยู่ยังค้างไว้ให้มึงอยู่อยู่มันน่ะ
หนักมันจังจอย
เอา
โอ้ก็ละ
มันจอยโดน
หืม
ยันไม่อิ่มเฮ้
หืมสุดยอดเลยครับ นึ่งออกดีกว่าแซ่บ
มันจะเกลียวฟิวกัน
ยำเขียวขวางอย่างผู้ป่วยอยู่
มือนี่พ่อกันอยู่เลยแล้วกูยังมุ่งแกงซอย
นี่หนึ่งมันสิปล่อยหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ต้าไปย่างอีกน้อยเนาะ
อืมเดี๋ยวกันนะครับผม
เหนื่อยแม่ไม่เลย เปย์วะ
เนี่ยพงวะ
โอ้มันมาแล้ว
อืมครับ
เอิ้นไม่กินนะผู้แฝดบอก
ผู้แฝดดาวสงกรานต์ครับ
ว่าเฮาบ่นี่แม่อัน ไปเติมน้ำมันนั่นแต่เขาปั๊มอยู่หั่น ห่วยมันบ่แม่นข่อย
อืม
เรียกอะไรต้องพก
นี่ครับ ดาวสงกรานต์มาปล่อยให้คู่แฝดเพิ่นต่อครับผม อู้คักคักคัก
ถ้ากูไปเติมมันเขายังว่ากูเนาะว่าผู้ใด
เจียวขมครับมื้อนี้
ว่าเจ้าแกงว่า ว่าแป้งบักนี้ก็บักกิ้งบักแป้งด้วย
อืม
มันแป้งใช่หรอเนาะ
นั่นไปหาด้วยเหร ถ้าเป็นเงินอยู่
กระดาษ
โอ
อย่าปากอ้ย่าปากซื้อแน่ไปซื้อมา
สุดยอดเลยครับ
สูบๆเนี่ยว่าเสียเอาอีกเลย
สุดยอดครับมื้อนี้
มีเงินบ่
แซ่บอีหลีให้อยู่ในกินมื้อนี้
บ่มีเงินแจกมีเงินมาสิบห้าบาทบ่แจก
เอามันไปไหนหมดเนี่ย
พอมีอยู่พอมีอยู่ โอ้
ซื้อยาสูบนี่ล่ะ
ก็พอได้อยู่ดี
สุดยอดเลยครับ
อย่าฟ้าวเมียเด้อโอ้ยทำไมผมเนี่ยเฮียเต็มเลยฮะมีอยู่มีอยู่ครับ
นี่ว่ะ ครับขอบคุณครับ
อืม
ไงเริ่มจะบานออกบานออกแล้ว
นี่แหละคนที่ขาดสาร
อืม
ลักษณะของเพิ่นจะลงพุง
บ่ให้เพิ่นมีลูกสองเด้อนั่นแหม่เพิ่นเดาเก่งเด้อ
โอ้ยซุมบ่มีน้ำเสีย
เออ
ซุมบ่มีประโยชน์หยัง
เออดาบเสียเพิ่นหลายเด้อถึงเพิ่นหุ่นแบบนั้นครับผมเบิ่งผมก่อนครับเฮียนะผมโอ้ยเปียกหมดแล้วครับ
ตัว
สุดยอด
บ่พัฒนาจักเที่ย
มาเพื่อน
มา
รู้จักพัฒนาเนี่ย
สามสี่
เดเด
มี
ครับผม
มีพันจักน้ำมูเนี่ย
มาครับ มาขอมัวคือเอาครับ
ตอนนี้รถเพิ่นจอดเทียบสถานลาครับใกล้เวลาสิออกแล้วครับแต่ว่าผมบ่ให้ออกก็ซื้อตอนนี้
ครับ
นี่ว่ะ
ตาตาด
เนี่ย
อืม
เออแบบแบบเถียงครับ
จะเฝ้าออกจะเฝ้าออกครับผม
กูอย่าสูบน้ำ
อืม นะครับบ่าวสงกรานต์เพิ่นสิเมียนอนหน้าเด้อบาดที่นี่ ผู้ใดสิขึ้นรถแล้วแล้วเราไปครับผม
มาครับมา
ใส่ลูกสาวลาเด้ โอ้ยลูกสาวลาขึ้นนอนถ่ายอยู่รถแล้ว โอ้ลูกสาวลาเพิ่นก็เลยเนาะ
ถือมุมหมุนในความได้เฮ้ย
บ้า นี่ครับ โอ้ลูกสาวหลาขึ้นนอนถ่ายอยู่รถแล้วเพราะว่า บ่ห่างจากรถเลยล่ะ
บ่ครับ
เราเลี้ยงมาจาก มันเลี้ยงมาจากกันนี่ได้ครับนี่ อืม
จากเขาวันนี้ละครับ
บ่จากเขาอะ <laughs> บ่แม่นจากรถลำคันนี้บ่ครับ
ผู้ใดเอามุมหมุนข่อยไปวะ
อืม
โอ้เห็นแล้วครับ
อืมนี่แหละครับแนวสตาร์ทมือก็เลย
โอ้ครับ ไม่ต้องมันกดสวิตช์ครับนี่ของแท้ครับ
อืม อืม นี่ครับเพิ่นสิเดินทางกลับ
ครับผม
กลับรีสอร์ทเพิ่นแล้วหนหวยรีสอร์ทครับผม
ไปอยู่หน่วยรีสอร์ทมาแล้วครับ
อืมหลับฝันดีครับผมราตรีสวัสดิ์ <laughs> ทวนสตาร์ทมือเนาะ เบ้ยสุดยอดสุดยอดครับผม
ไปเฮ้ย
แต่ว่าอย่าลืมด้วยแหละโอ้ยเดี๋ยวลืมอยู่ เดี๋ยวถ่ายอย่างมาสุดท้ายอยู่
ว่าอ้าว สามสี่
เด็ดเด็ดค้รับผม <laughs> ครับผมครับครับครับ
เด้เด ครับผม ไปไปเด้อครับเด้อ ครับผมโอเคครับผม้
โอ ลอยสาวเลยนะเพื่อน
ค่อยไปแล้วครับ
เอออย่าลืมโค้งอย่าลืมโค้งห้วย โอ้ไปแล้วตัวนี้ นี่ครับเลขาเพิ่นก็เลยเบ้อ
ไม่ตายยังไม่อีก
มอง
อืมทำงาน
นี่ครับ <laughs> ที่ทำงานบ่าวหอยกับบ่าวพุ่มด้วยครับนี่เลขาครับ เพิ่นเฮ็ดอีหยังน้อนี่เนาะ
หน่วยผู้จัดการเพิ่น กำลังสิขึ้นเงินน้ำมัน
ขามาดิมึงไปนอนจังคนเนาะ
บ่ บ่ ครับผมอยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อนี่ครับบ่ทำงาน
ไม่ต้องอยู่ดีก็ได้เขาจะมีแห้งกับพ่อแล้ว
เออสุดยอดเลยล่ะ
มีแห้งล่ะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อสู้ๆไปครับผม
อยู่แดดมีฮี่ก็อยู่ดิ
อืมบ่าวพุ่มเรา ไปบอกเพิ่นบ่ได้เด้เพิ่นเดาเก่งครับผม
นะ
ลูกชายสองเด้ เบิ่งเลยครับเบิ่งหุ่นเราก็ได้ครับนี่ ไปเป็น เอฟ ซี เราก็ นี่ครับเบิ่งเอาครับผม ข้างล่างกับบ่น้อยหนาคือกันครับผม สุดยอด สวัสดีครับยินดีมีแห้งครับ สวัสดีครับ Good night ครับผม หลับฝันดีทุกคนนะครับเด้อค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ